สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย เราก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 488 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ พี่ๆลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อผิวสีแดงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ เนื้อผิวสีเขียวนะคะ รายการที่ 3 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพใบโพ9ใบนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้จะออกผิวสีดำๆนะคะ เหมือนมีคราบรักนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 4 นะคะ เขียนว่าวัดระฆัง 2411 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นพระนอนนะคะ ด้านหลังจะมีตาปั๊มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีคราบขาวขึ้นนะคะ ที่เนื้อผิวพระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ <coughs> รายการที่ 8 นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ หน้าอกเป็นร่องเลยนะคะ เนื้อผิวแบบเป็นคราบลักสีดำๆนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีโรยมวลสารนะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นสมเด็จขี่ไก่ไหมคะ นี้นะคะ เป็นเหมือนสมเด็จขี่ไก่แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ แล้วก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะคะ วัดไร่แตงทองหลวงปู่หลิวนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ ด้านหลังเขียนว่ายกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระคุณแผนเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ เป็นแบบว่าผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ แล้วก็ชุบรักปิดทองอีกทีหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหมู 9 ตัวนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สามารถโทรติดต่อโดยตรงหาน้องได้เลยนะคะ หรือจะทักไลน์ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เนื้อผิวชุบนะคะ เป็นเนื้อผิวกระไรนะคะ หน้ากากทองทิพย์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังเป็นเขียนว่าทำน้ำมนต์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญปลอดภัยนะคะ พระครูวิบูลย์นะคะ ปี 2510 องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ห่วงก็จะเป็นรอยหักธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ แต่เลี่ยมเก็บผิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ พระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ปีพ.ศ. 2478 นะคะ เขียนว่าที่ระลึกนะคะ เหรียญหล่อทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ ไปนะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียมังกรคู่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ เขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ 71 ปี วัดบ้านด่านนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ หน้ายิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีรอยโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระ รูปหล่อนะคะ เป็นพระเหรียญหล่อนะคะ เป็นพระเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระ เหมือน เนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็น พระสมเด็จขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อปานนะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ พระรอดรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็น พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นรูปพัดยศนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้ปี 2521 ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ด้านหลังเป็นหลังย่านนะคะ ปี 2521 องค์นี้รายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญพญาภารีนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ อายุครบ 72 ปี ปี 2537 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 46 นะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ ปี 2538 จังหวัดระยองนะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อโสธรปี 2543 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่รายการที่ 49 นะคะ เด็กวัดเจดีย์นะคะ รายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ กุมารกวักสองมือนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ